แตงโมหวานไหม
หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าสมคิดนะครับ ปลูกแตงโมกี่ไร่ครับป้า
อ่า รุ่นนี้สามสิบไร่จ้ะ
สามสิบไร่นะ คือตอนนี้คือแตงโมนะครับกำลังเก็บเกี่ยวนะครับเป็นยังไงบ้างครับป้า
เอ่อ ก็ดีนะ ลูกลูกใหญ่
ครับ
อ่า น้ำหนักดี เนื้อแน่นจ้ะ
นี่
นี่
นี่เนื้อแน่นนะครับ
จ้ะเนื้อแน่น แล้วก็หวานด้วยจ้ะ
ลองชิมกันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ชิมแล้วหวาน
อ่า ก่อนเก็บนะครับ ป้าสมคิดจะฉีดตัวดักบิ๊กเลสกับตัวเอ็มดักนะครับ ฉีดไปกี่ครั้งครับป้า
อ่า ฉีดสองครั้ง สองตัวนี้นะ
ตัวเอ็มดักกับบิ๊กเลสนะครับ เพราะตัวนี้นะครับมันมันจะไม่ล้ม เนื้อมันจะแน่นนะครับ และสีมันจะเข้าเร็วนะครับ เข้ากับแตงได้เร็วมากนะครับ เนื้อแน่นเลยใช่ไหมครับป้า อ่า อันนี้ป้าสมคิดก็จะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตาเป็ดของเรานะครับ พอใจไหมครับป้ากับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อาจะพอใจจ้ะ
ใช้ตัวนี้ได้ยังไง
มีคนแนะนำ
คนแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้เลย
อ่า
แรกป้าก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาอยู่แล้วนะครับ ทางร้านเขาได้บอกมาว่าป้าสมคิดจะค่อนข้างจะไม่ค่อยเปลี่ยนใจอะไรนะครับ
ใช่ เพราะปกติก็จะใช้ตัวอื่น
อ่า
ก็เราก็ลองลองมาเรื่อย
ครับผมมาเจอตัวนี้โอเคไหมครับป้า
โอเคจ้ะ โอเค
อ่ายาไม่แพงนะครับ ก็คือจะ
จ้ะไม่แพง
ใช่ครับ จะลดต้นทุนมาด้วยนะครับป้าใช้มาครั้งแรกใช่ไหม
แรกจ้ะ
ครั้งแรก ผมก็เลยเข้ามามาหาที่แปลงนะครับ ก็เลยมาหาป้าสมคิดเจอนะครับ หลังจากนี้ป้าจะใช้ต่อไหมครับ
ต่อจ้ะ
อ่า